อย่าเดินข้างกูดีกูเคยสอนมึงแล้วไม่ใช่หรอเอ้ากูจะตาย
เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยกูตายโอ้ ของกูตายหมดเลย เฮ้ย
หลบพอดีพี่กลับมาดิพี่
อู้บอกแล้วอย่าเล่นอย่างนี้กูเหนื่อยนะเว้ย
ผมขอโทษ ผมขอโทษครับพี่ ไหนทำอะไรต่อบอส
รอ
รออะไรครับ
เฮ้ย พาจากอันนี้ดีพี่งุนงิดอยู่
อะไรผมถามว่ารออะไร
รอก็รอใครล่ะพี่มาเก็บข้าวให้มึงเนี่ยมึงรออะไรไหมล่ะ
โอเค ไก่มีเยอะพี่ไม่ฆ่าเนี่ยเหรอ
รอให้ค่ะ
พี่ตักครับเมื่อไหร่จะได้ดูหมูกรอบ อี พี สี่ครับ
แล้วนี่คือ
ถ้วยด้วยหมูกรอบถ้วยด้วย
คืออะไรอะพี่กับดักเหรอ
อะไร
ตรงนี้คือกับดักใช่ไหม
พี่ตักครับเมื่อไหร่จะได้ดูหมูกรอบ อี พี สี่ครับ
เดินแล้วดังป๊อกป๊อกป๊อกอะ
ถ้วยด้วยหมูกรอบถ้วยด้วย
ได้ได้ เดี๋ยวต้อง ไม้มันมีที่วางหีบอยู่
ผมลงเหมืองเหรอ โอ้เหมืองอย่างแคบขึ้นด้วย บ้านพี่มาลีสวยมากอำเภอโคกกวด เอ้ยอันนี้หีบลับเหรอพี่ เดี๋ยวรู้หีบลับ
ไปหนึ่ง
นะครับ
เดี๋ยวเอาเอาจุฬาคอลฟิลตั้งก่อน
พี่ตอดผมออกไงพี่ตอด
โอ้ พัดพัดพี่เคยเตือนเราสี่ห้ารอบแล้วไม่ใช่เหรอน้องน้องชายสุดที่พี่รัก
ผมผมเฮ้ยผมได้ไข่อภิชาติฟาร์มมาประมาณ ห้าสิบอันอะ ไหนให้เก็บตู้ไหนพี่ได้ไข่มาโคตรเยอะ
โอ้
ได้ไข่มาหลายแผงอะอยู่ไหนพี่ตอด
ปะหนึ่ง
ผมเก็บเข้าหีบไว้นะหีบในน้ำอะ อันนี้พี่ไข่ไก่อภิชาติฟาร์มได้มาโคตรเยอะ
เฮ้ยมันไม่โตวะ
นะ มันเพิ่งออกมาเปล่า
เนี่ยดูดิ เนี่ยกูให้อันนี้ไปแล้วนะมันไม่เห็นโตวะ
มันติดมันติดมันไม่ได้ตรงเนี้ย มันติดมันต้องที่โล่งๆห้าบล็อก เยสบ้านซากุระวีทู เอาเด็กตรงนี้ได้
ต้องข้างหน้า
เอาเด็กจ้าเด็ก
แม่เดี๋ยวตรงนี้นี่นี่ดิ
อู้ เอาเนี่ยบ้านซากุระเริ่มมาแล้วไง
พัดกูเคยสอนมึงแล้วกูกูไปตบเลยนะ
โอ้โหพี่ โอ้โหใจเย็น
นี่ดิ โอ้โหยังสวยอะ
ตรงนี้เดียวตรงนี้เนี่ยเรียงๆกันเนี่ยโล่งๆเนี่ย
นั่ง
เอาหาบ้านซากุระอ่ะ
ทำขนมปังแบบ
ขอขอด้วยพี่ ไม่แต่ขนมปังของมันจะน้อยกว่าไม้นะเอ้ยอาหารสัตว์นะพี่
มึงไปลื้อเนื้อมาดิ
ไปนะ
ลื้อเนื้อแม่งมาดิ
ไปรื้อพวกมันเลยเหรอ
ลื้อเนื้อมันมา
ไก่หรืออะไรหรือหมูอะวัว
ควาย
ไข่
ฮะ ว่าไงน้อง
เอาไม่ให้เอาใคร
ไม่ได้เอาใครครับว่าไงน้อง
ไม่จะให้ฆ่าใครไก่หรือวัว
ไก่
กี่ตัว
กี่ตัวถึงจะอิ่มอ่ะ
เยอะอะ ก็หมดแผงเลยเวลาหมดแล้วเลยเวลา
ไม่ต้องหมดเหลาหมดเหลามันจะผสมพันธุ์กันยาก
อันงั้นพี่ก็ไปจัดการอันพี่ไปจัดการเดี๋ยวพี่ไม่ถูกใจอีก
เฮ้ยมึงเอาไข่มาเก็บทำไมเอาไข่ออกไปจากนี้กูหีบอ่ะไปปา โหยเฮ้ยเอ้ยมึงบื้อหรือมึงอะไรของมึงวะเนี่ย มึงเอาไก่ออกจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรมันก็คือไก่อภิชาติฟาร์มผมก็เก็บไว้ให้
โอ้ยออกกูไม่ชอบ
เป็นอะไรพี่เป็นอะไรเนี่ย
เอาพัดพี่บอกว่า
ไข่ไก่อภิชาติฟาร์ม ขอโทษครับ ให้ผมไปทำอะไรไปป่า ผมป่าแม่งร้องเอกเอกเอกกันอะ
อืม
เอาละครับไข่ไก่อภิชาติฟาร์ม พี่ต๊อดมันมีลูกไก่อยู่ตัวหนึ่งอะผมปาแล้วมันลงพื้นตรงเนี้ย
ก็ฆ่าแม่งไปเลยลูกกงลูกไก่อ่ะมันเป็นลูกไก่ในกำมือเราอยู่แล้ว
มันยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยนะพี่
อ่ะมึงไม่กล้าใช่ไหมถ้าไม่กล้าก็ออกไปไกลๆไป
ใช่ เฮ้ย
แค่ไก่มึงยังกลัวเลย
โอ้โห
มึงมีไฟฉายยังเนี่ย
ยังงั้นงั้นพี่พูดงั้นน่ะไอสัตว์
มึงไม่ไปเอาไฟฉายในในในขีบข้างในดิ
อยากมาด้วยไหนไฟฉายอยู่ไหน
ไฟอ่ะไปเอาดิข้างในอ่ะ
ไหนอยู่ไหน
โอ้โง่อีกแล้วเว้ย
ก็อยู่ตู้ในบ้านมันไม่มี you know you ฟัง please ไปละครั้ง
เอาเอามา เอาไฟมายัง
มันไม่มี
โอ้พานมันมีขาน้อง
อ่ะไปดูอ่ะไปดูไปดูไหน
เนี่ยหกสิบหกสิบอันเนี่ยไปท
ในหกสิบอันครับ อ๋อช็อตแล้วหาท่าจากไหนอะพี่
เอาเอาแอปเปิลไปกินไหมคนละครึ่งเอาแอปเปิลทอง
ได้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 แล้วถ่านมาจากไหนอะพี่
เนี่ยแอปเปิลทองเอาคนละยี่สิบ เก็บดี
ได้โยน
ผ่านไปหาข้างล่างไงครับสุดรอกูก็ไม่มีกรอบเหมือนกันโลกกูอะ
โอเคเอาเลยฮะ
โลกกูล่ะ
โลอยู่นี่แต่ขี้เกียจใส่มันบาง
มาดิเอามาให้พี่ดิ
อ่ะ อ่ะ
เล่นดีๆดีแต่มัน
เนี่ยเจอถ่านละก็เล่นดีๆผมไม่ได้เกลียดเลย
ขุดดิขุดดิเอาดิเดี๋ยวขุดให้ มึงมีที่ขุดยัง
มีแล้ว อุ้ยตรงนี้เจอถ้ำ
ทำอะไร ขุดไป
โอ้ถ้ำอย่างแคบอะโคตรน่าผจญภัยอะ ใครก็ต่อขึ้นมาวะเนี่ย
มันมีให้แลกแอปเปิลด้วยนะเว้ย
ใช่
ไอพัดไอพัดรอกูก่อนดีเก่งอีกแล้วเว้ยเก่งอีกแล้ว
อะไร
กูขุดไปแล้วเอากูโอ้ย
ไปทางไหนอะอ๋อ ขอโทษขอโทษ
เอ้ยกูขุดไปแล้วมานี่
โอ้โห
มึงเห็นปะน่ะ
มีโอกาสตายสูงอะน่ะ
ก็ขุดไปดี
วิยาเสียโต๊ะจะพักดิ
ผักอะไรกูยืนนี่เลย
ไปไหน
ล่างมันอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็มีแต่ตรงนี้ไม่ใช่ของกูนะตรงนี้กูไม่เคยมานะ
เนี่ยเจอละทางนี้ พี่เคยมาไหม
ไม่เคยเพราะ
งั้นมาตามมา
เดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวดูให้
ผมผมผมเป็นผู้เจอเพชร
ตอนนี้ลบเท่าไหร่ละลบยี่สิบสาม
ลบห้า
เอาทองไปด้วยนะ
ได้
เฮ้ยอันนี้อันนี้ต้องเอาอันนี้ต้องเอา เอาเอาเยอะๆเลยเอาเยอะๆเลย เอามา ทำไฟดิทำไฟดิ
ทำอยู่ทำอยู่ อุ้ยเอา
โทษ
โอ้ พี่ตั้งใจไม่ได้ต่อ
ไม่ได้
โอ้มันตันเนี่ยผมบอกพี่แล้วเว้ย
ก็ไปข้างนอกเอ้ยมึงลองฟังกูแป๊บหนึ่งได้ไหมพัดขอร้อง
ไม่เป็นไร ครับ ได้ครับ
ขอร้องจริงไหม
หาได้ น้องคนนี้พร้อมพร้อมจะฟัง
ไปนึงทำไฟก่อนมานี่ดีไปไหนเอ้ยมึงไปผิดทาง
ก็เนี่ยถ้ำเนี่ยเจอเหล็กเนี่ยถูกทางแล้ว
คือหนึ่งพี่คุณให้
แถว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 นี้มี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 นี่ มีเพชรแถวเนี้ย
ตอนนี้เราต้องหาแค่เพชรเว้ย เหล็กก็ส่วนหนึ่ง
เหล็กแถวไม่แถวเหล็กเราจะมีเพชร ลองขุดดีๆ พี่ลองขุดลึกๆดูดูลึกๆอ่ะ
ไม่มีกูมีถ้ำเด็ดกว่านั้นอีกมานี่
ใช่เหรอ
ไปไหนมึงไปไหนอะเมื่อกี้ทางเมื่อกี้ทางเรามาทางไหนอะ
อ๋อที่เด็ด ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
ไหนล่ะ
ทางทางนี้
เมื่อไหร่จะไปถอดเกล็ดนางเงือกในทะเล เอาเกล็ดมาทำปีกบิน
ถอดเก็บทางเรื่องนะครับเลย
เนี่ย อันนี้คือข้างขึ้นข้างบน
ไหนขึ้นข้างบน
อันเนี้ย
มันมีข้างล่างอยู่เนี่ยเห็นปะ
เมื่อไหร่จะไปถอดเกล็ดนางเงือกใน
นะ
เห็นปะ
ทะเล เอาเกล็ดมา
อ๋อโอ้ยโอ้
มี
ทำปีกบิน
พี่ตอด
อย่าเดินข้างกูดีกูเคยสอนมึงแล้วไม่ใช่หรอเอา กูจะตาย
เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยกูตายโอ้ ของกูตายหมดเลย เฮ้ย
หลบพอดี พี่กลับมาดิพี่
โอ้กูกูบอกแล้วอย่าเล่นอย่างนี้ กูเหนื่อยนะเว้ย
โอ้ผมขอโทษ ผมขอโทษครับพี่
โอ้ย ไปเก็บของกูก่อนได้ไหม
กลางลงครับพี่ผมขอโทษผมไม่ตั้งใจโอ้ตก แต่ไม่ตายนะ
ไปเก็บของหน่อยได้ไหม ขุดไม่ได้ขุดไม่ได้ขุดไม่ได้เก็บให้หน่อย
ผมแล้ว
โอ้
ผมได้ผมได้ผมได้หมดผมกู้ ผมกู้มาแล้วผมกู้มาแล้วผมกู้ทรัพย์สินพี่มาหมดแล้ว ไหนพี่ต้อยมาดิ โอ้ใครเขาขุดขึ้นลงอย่างนี้วะเนี่ย
อ้าวกูนี่แหละทำไม
กระโดดมาดิ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่างเนี่ยพี่ดูดิผมเห็นพี่อยู่เนี่ย
ของกูอยู่ไหนดีกว่า
อยู่ในตัวผม เดินลงมาเลย เดินมาเลย เดินมาเลย เดินลงมาเลย
มาของมาก่อนเลยอันดับแรกอ่ะของกูเยอะมากเดี๋ยวกูดูให้เป็นว่ากูมีอะไรบ้าง
อะไร อ่า อันนี้เดี๋ยวผมผมทิ้งให้ดูที่พื้น
ไม่เดี๋ยวกูดูเองเป็นอะไร
มึงก็โง่ไม่เอาถังน้ำมาด้วยจะได้ตกที่สูง
เอาก็ผมเอาเอาจากที่ได้มา
กูมีไอ้ไอ้สีฟ้าสองอันอ่ะ
ไม่ตาย
เอามึงจะทิ้งทำไม
ไปดูมาแล้ว
มันตกลงไปเอา เฮ้ย
มึงก็โง่ไม่เอาถังน้ำมาด้วยจะได้ตกที่สูงไม่ตาย
ที่อะไรเดี๋ยวผมตกใจ
โอ้กูจะตายแล้วโอ้อะไรวะ
ก็พี่บอกให้ผมทิ้งผมก็ทิ้ง
เอากูจะตายแล้วเอาเอาเล่นดีๆไอ้
พี่ก็ใจเย็น ผมตกใจโอ้โห
ข้าวกูก็ไม่มีขวานอะไรหายหมดเลย เล่นอย่างนี้อีกแล้วนะพัดพี่พี่เคยสอนแล้วนั้นนะ
เอา
อย่างนี้อีกแล้วนะเอาเอากูจะตาย โล่ข้าวอยู่ไหน
เอาดิ โยนให้แล้วใจเย็นดิ
โอ้
พี่ก็พูดใจเย็นๆผมตกใจ เอาเก็บ เอาน้ำด้วยถังน้ำในของพี่เนี่ย
โอ้ไฟเหลือสิบกว่าอันไข่ไก่มึงเอาไปทิ้งดิเอ้ย
อยู่กับผมหลายอันนะอันนี้เอาอีก
เล่นอย่างนี้อีกแล้วเว้ยเบื่อเว้ย
อะไร ผมยังไม่ได้เล่นล้อหลอกกวนตีนเลย
เอาแล้วแล้วของกูไปเอาเอา ขาดอะไรอีกวะโอ้ยโคมไฟไม่มีเว้ยมึงโดนแบ่งไปเว้ย
อ่านี่อ่าเอาอีกสามสองอันอ่ะนี่อ่ะ
ขนมปังสองอันเทียนห้าสิบแปดอัน
ขนมปังมีอันเดียว โจ แค่นี้เองเฮีย ขึ้นมาเร็ว เอาเอาเอา
ดูก่อนของกูมีอะไรบ้าง
เอา
โอ้ยแม่งเหล็ก
เหล็กอะไรผมกิฟไปหมดเลยในตัวผมไม่มีเลยเอาไข่ไก่ด้วยไหมล่ะ
เล่นดีๆดิน้องที่เหนื่อยนะเว้ยกูตายอีกรอบมึงเล่นตายอีกรอบกูไม่เล่นกับมึงแล้วนะ
โอ้
ไข่ไก่มึงก็ปาทิ้งดิ
ผมขอโทษ
เผาเหล็กก่อนเผาเหล็กก่อนเดี๋ยวค่อยแวะมาเอาเหล็ก
ได้ ตอนนี้มีเลสเลสเดียนเลสเลส
มึงมีไฟไหมล่ะ นี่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 ทางนี้หินไอ้น้องเหล็กไอ้เพชรอยู่ทางนี้น้อง
มีเหรอ อ๋อ โอเค ไหนต้องลงพื้นนะเอาหาพี่ไม่เจออะ
เอามาทางเก่าดิ
อยู่ไหน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ไหนพี่ทำก้อดิพี่เอาหยิบทำก้อดิเอาเหล็กอะ
ก็บอกว่าแป๊บหนึ่งก็จะมาพูดให้กันตรงนี้
โอเค
ทำอยู่ เนี่ยโพอยู่มานี่ดิไม่ต้องใส่ก็ได้มานี่เหมืองอยู่ฝั่งนี้โอ้ กูทำเหมืองไว้ให้มึงอ่ะ
นี่ผมเก็บเหล็กมาให้สามอันละนะ
เอาเดี๋ยวค่อยเอากูบอกให้มาตรงนี้มึงไม่ฟังกูอะ
มาแล้วฟังอยู่ ไหนอะ
เป็นหนึ่งกูดูอยู่ว่าเป็นทางไหนเมื่อกี้กูจำไม่ได้
เอาดีเดี๋ยวนี้พี่ดูแกน X แกน Y ไปแล้วเหรอ
เออ
โอ้ใช้ใช้ใช้รูปแบบ
ใช่ป่าวะกูทำตรงนี้ป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่อีกตรงนึง ตอนนี้น่าจะอยู่ใน ลบห้าแปดเนี่ย เนี่ยหาได้เลย
แล้วเนี่ยนะ
อืม
อันนี้คือมีเพชรแล้วเหรอ
กูก็กูก็เจอเนี่ยเพชรเป็นลังอ่ะ
เอ้ย
มันขุดบล็อกฝั่งโน้นนะ
ได้ครับบอส
คนแนวตรงไปเลย
เจอเลส
เอ้ยเอาเอาทองไปด้วยนะเอาไปทำของทอง คนดูต้องประสบความสำเร็จให้เราเห็นด้วย
ใช่
บางทีข้างบนมันก็มีนะเว้ยดูด้วยนะ
มีอะไรนะพี่
วันนี้กูเจอแบบโคตรเยอะ
ไม่เจอเลยเหรอพี่
เดี๋ยวมันก็เจอมันอยู่ห้าแปดนี่แหละ
ทำไมพี่ไปดูในไหนมา
คนดูบอก มันอยู่พวกโซนนี้แหละ มันขุดกี่บล็อกอะบล็อกได้เดียวใช่ไหม
ใช่บล็อกเว้นบล็อก
บล็อกเว้นบล็อกคือยังไงครับ
ก็เว้นนะครับบล็อกหนึ่งไม่ขุดแล้วก็ไปขุดอีกบล็อกแล้วก็เว้นแล้วก็ขุดแล้วก็เว้นแล้วก็ขุด ขุดชั้นล่างด้วยนะครับขุดชั้นล่างด้วย
ฉลางมันเยอะไป
ไม่มันจะได้เห็นด้วยไงว่าชั้นล่างขอบขอบชั้นล่างเออไม่ต้องขุดก็ได้ ไม่มีเลยว่ะ
เดี๋ยวก็เจอ
พูดแบบโล่งมากๆอ่ะ
มึงก็ใจเย็นดิมึงไม่คอยไม่เคยอดทนจะอะไรเลยเว้ย
เอาเอา
เอ้ามึงเอาอะไร
เอาครับ
มึงขุดอันบนน่ะกันไม่มึงขุดสองอันพออันล่างอันบนน่ะ เจอปะ เห็นอะไรดีวะมันทำอาวุธตอนนี้อาวุธอันนี้คือดีที่สุดใช่ปะ พันอาวุธนี้ดีสุดใช่ไหม
อาวุธอะไรครับ
ตอนเนี้ย
เอาละครับ
สว่านอันไหนดีสุดตอนเนี้ย
ใช่ขวานครับขวานอ๋อที่ขุดเหรอ
อืม
มันเหลือแค่ต้องไอ้นี่แล้วมันต้องไป
มีอีกปะ
enchant ให้มันเรืองแสงอ่ะ มันไม่น่ามีเว้ยพี่พี่เชื่อผมว่าว่ามันมาอีกพี่
เวลกูตันแล้วตอนเนี้ยเวลเวลอะไรกูต้อง enchant
เวลเก้า เพื่อ enchant มันทำยาก
ไม่ยากกูมีเรียงคัมภีร์มึงต้องทำคัมภีร์บ่อยๆเอ้ามึงจะเถียงกูทำไมล่ะ
น่ะ
มึงอยู่ตรงไหนเนี่ยตอนเนี้ยเอ้า
อยู่ข้างนอก
เข้ามาลูกูดี
ตรงนี้มันไม่มี
โอ้ทำไมจะเถียงทำไมวะมันไม่มี
เอามาละ
เถียงไว้ขวาให้กูได้เถียงอะนิดนึงมึงก็เอาเว้ย
เอา โอ้
ไปหนึ่งนะ ทีห้าแล้วเอ้ยพัดอีกแล้วโอ้ไม่เล่นแล้วกูออกแล้ว
มันอยู่ใกล้กันมันอยู่ใกล้กันขอโทษ โอ้เดี๋ยวพี่ก็งอนผมอีกผมไม่ตั้งใจ
ไม่เล่นแล้วก็ไม่ได้เล่นแล้วก็เล่นเลย
โอ้ขอโทษ มันไม่ได้ตั้งใจเลยเมื่อกี้ ขอโทษครับเป็นตั้งใจครับ ไหนพี่ต๊อด
ไม่รู้
เอา ตามหาเพชรก่อนดิพี่
แล้วมันอยู่ไหนล่ะไปดูออกที่อื่น
ก็บอกแล้วตรงนี้มันไม่มี
มึงรู้ได้ไงไม่มีถ้ามันไม่มีอ่ะมันเป็นยังไงมันบอกมึงเหรอ
มันไม่ใช่หินแบบไอเนี่ย
มันไม่เกี่ยวพี่เคยขุดอย่างนี้แล้วมันเจอ
อ๋อเหรอ
เออหินอย่างนี้มันก็เจอเหมือนกันขุดไป คนดูเมื่อวานนี้ผมว่า เมื่อวานนี้ผมก็ขุดหินอย่างนี้เจอใช่ไหม
โอ้พี่ยังไม่ขุดใช่ไหม
ขุด เขาบอกว่าถ้ำเจอง่ายกว่าวะขึ้นถ้ำไหมแต่อย่างงี้กูก็เจอเนี่ยเห็นป่ะเจอแล้วเห็นป่ะ
เออ นะมันไม่ใช่ครับอันเนี้ย
ไม่ก็คนไปดีเนี่ย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ตายเมื่อกี้เวลหายหมดเลย
เดี๋ยวพาไปหาย ผมมีไอ้นี่เวลามันมันหาเช็ดจะง่าย
เอาถังน้ำปะ
เอา
เอาพี่ดิ
ตายเมื่อกี้เวลหายหมดเลย
เก็บเก็บไปก่อนนะเดี๋ยว
คนดูบอกว่าถ้าตายเวลหายเหรอไม่เกี่ยว
ไก่เกียวเวลมันจะตกผมเก็บเวลพี่มาเป็นเวลเก้าแล้วเนี่ย
แล้วทำยังไงถึงจะได้เวล แล้วทำไมเวลกูไม่ขึ้นอ่ะ
แก่จนหัวงอกแล้วยังงอนเด็กอยู่เลยไอตา
อะไรนะ ตอนนี้พี่เวลอะไร
เออไม่ไม่ขึ้น
ผมไปเก็บเวลพี่มาตรงไหมอะ
แล้วเมื่อเก็บหาพ่อมึงเหรอวะ
ไม่
เรื่อง
พี่พัดผมนะพี่เป็นคนบอกว่ามึงมึงเก็บของกูก่อนดิแล้ว
แก่จนหัวงอกแล้วยังงอนเด็กอยู่เลยไอตา
กูพูดตอนไหนกูบอกให้เก็บของเฉยๆไม่ได้มึงเก็บเวล
เวลมันก็หลุดเข้ามาเลย มันพุ่งมาเอง
โอ้ย
มันต้องไปหาที่ที่มีลาวาไว้พี่ตอดไม่หาเจอง่ายกว่านี้
มางั้นทำเลยวะ ไม่ผมไม่ดอกไม่ผมไม่เคยบอกให้น้องมันเก็บเวล
ไหนไปเอาไหน
เอาแต่โทษไอพัดไม่เคยโทษตัวเองกูละสมเพชเวทนามึง
มันเก็บเอง
เอ้า
จริงๆ
เอ้าคนดูบอกเวทนากูเฉยเรื่องอะไร เวทนาผมเรื่องอะไรครับ
เอา
เอาแต่โทษไอพัดไม่เคยโทษตัวเองกูละสมเพชเวทนามึงจริงๆ
เอ้า
อยู่ไหนพี่ตอดขึ้นมายังโอ้ โอเค
ฟังไป
ไปเจอทอง ข้างนอก
อ๋อ
โอ้ตกหลุมไหนมาไม่รู้พี่ต๊อดผมหลงแล้ว
ก็มึงโอ้ยกูบอกให้มาเอาถังน้ำมึงทำอะไรเนี่ย คือตอนนี้มึงห่วงแค่อะไรรู้ป่ะ
ครับ แต่ผมรออยู่ข้างบนเนี่ยตรงตรงถังโต๊ะโต๊ะ อันเนี้ย
หนา ตรงไหนน้อง ไหนมึงอยู่ไหนอะ
ทางข้างหน้าเนี่ยไอ้ตรงเขาเรียกอะไร ไอ้ตรงที่มันโต๊ะค้าป่ะพี่
อ๋อรอกันตรงนั้นแหละกูไปถูก
อืม
มึงเออใคร
อะไรเอ้าขอโทษ
มา
ขอเพียงส่งเสียงมา
ขุดโง่โง่อย่างนี้ขุดทั้งภูเขาก็ไม่เจอหรอกเพชร
แล้วคนฉลาดขุดยังไงล่ะอ่ามันบอกขุดอย่างนี้โง่ๆอย่างนี้มันเกี่ยวหรอกเพชร
นั่น เออ
พี่เอาหมดแล้วว่ะตรงเนี้ย
ใช่
ไป
เออ
ไปดึงเอาของทิ้งก่อน ไปตรงไหนต่อน้อง
มาเลย กลับข้างบนมากลับข้างบนมา
ผมตอบบอกก่อน ไงต่อ
ขึ้นข้างบน เราต้องขึ้นข้างบนกันก่อนตอนเนี้ย
ขึ้นไปทำอะไร
เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังแต่ต้องขึ้นก่อน
โอ้ยอีกแล้วเว้ย
อะไร
เอาถังน้ำลอยขึ้นไหม
นะ มันลอยไม่ได้มันต้องวางจากข้างบนมันถึงจะลอยได้
เราทำไงอ่ะ
มันต้องวางจากข้างบน
ข้างบนไปทางไหน
นะฮะขึ้นก่อน
มีสิบเจ็ดเมตรแล้วอยากได้เพิ่มอ่ะทำไงอ่ะ
ต้องไปขุดอ่ะ
อ่ะกูรู้แล้วครับมันอยู่ไหนล่ะ
นี่ทางนี้ทำมา
กูทำสัญลักษณ์ไว้อยู่ อ๋อกูรู้แล้วทางไหนมานี่มาโอ้อวดฉลาดอีกแล้วโง่แต่อวดฉลาดมานี่หนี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 มึงเอาอะไร
เอา เอา ขอโทษครับ
นี่
นี่ไง เร็วพี่
เอ้ามึงไปคนเดียวเลยใช่ไหม
ก็มาด้วยกันสิ
โอ้ยกูต้องมัน
อุ้ย Putting hands up in เอา
เอารอกูด้วยดิไปด้วยกันดิเอา
เอาก็ผมจะถึงแล้วก็ขึ้นมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวขุดให้ช่วยขุด
ต้องทำสัญลักษณ์ไว้ด้วยนะ ได้ยินใช่ป่ะต้องทำสัญลักษณ์ไว้ด้วย
อ่ะ ได้ยิน ได้ยินเอ้า
ไม่กูบอกให้มึงทำสัญลักษณ์ไว้ด้วย
เอ้า
แล้วกูต้องมาขุดคืนเนี่ยมาดิ
ไหนไปข้างไหนต่อ
มามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ อ๋อ
ดูเอ็กซีแล้วขุดให้เป็นสี่เหลี่ยมคางห่มูแล้วเพชรจะออกมาไอโง่
อันนี้ นี ขึ้นมาได้แล้ว
เขาบอกว่าให้ดูสี่เหลี่ยมทานหมูแล้วเพชรจะออกมาเฮโง่พัด
เออเขา
ดูเอ็กซีแล้วขุดให้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู
ใช่ ฮะ พี่ด่าแม่
แล้วเพชรจะออกมาไอโง่
ไปหนึ่งพัดเดี๋ยวต้องทำสัญลักษณ์พัดโอ้ยเอ้ย
จำได้ พี่ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ มันร้อง แปลว่าแถวนี้มีสปาวซอมบี้
อืมอืม มาลองขอส่วนบุญ
จริงจริงจริงพี่ตามออกมาพี่ตามออกมา ผมได้ยินจริง เนี่ยเสียงลาวาพี่ต๊อด เสียงอยู่แถวนี้พี่เอ้ยพี่ต๊อด ลาวา อยู่ทางนี้พี่ต๊อด ดูดิดูดิอุ้ยพี่ต๊อด
เฮ้ยอย่าไปขุดตรงนั้นอย่าไปขุดตรงนั้นกูเห็นแล้วกูเคยเห็นแล้วกูเอาทรายอุดไว้
ลาวาเต็มเลย เอาเหรอ
เอาแล้วมึงไม่เอากูไปด้วยวะ
ก็เดี๋ยวฉุดช่วย เอาพี่ไปทำทางลงเอ้า พี่ไปทำทางลงดีๆอ่ะพี่ต๊อด
โอ้ก็ อ๋อไอ้ก็ไม่ได้ทำ มึงทำเป็นไหมล่ะ
เป็นทางลงมาเนี่ย ก็เดี๋ยวให้ทำให้ไหมล่ะ
ขุดไว้ด้วยนะ
ได้ เอา เอา
เอาอะไร
มันบังผม
เอา
พี่ไปขึ้นอีกฝั่งดิผมขึ้นไม่ได้ ผมขึ้นจะสุดแล้วด้วยบอกแค่นี้แหละ
พัดกูบอกให้มึงทำทางลงนะมึงมันยังมาขึ้นแข่งกับกูอีกนะ
ขอโทษครับพี่ โอ้
แต่มึงให้มันเห็นทางด้วยดิพัดมึงทำให้มันเห็นทางนี่น้อง
ไอเนี่ยรื้ออยู่เนี่ย พี่จะปิดบล็อกใส่ผมข้างบนหัวไหม
ตีดิตีไฟดิ
โอ้ยเนี่ย โอ้
อะไรเป็นอะไรโอ้ไออะไรน้อง
อ๋อมีอาการเฉยๆครับแต่ไม่มีอะไร โอ้ยไป อี พี นี้ไปจบ อี พี นี้ก่อนนะพี่
เรามีจะคุดตันกูทำไมเนี่ย
ไอ้ ผมวางเพื่อนมันขึ้นมาบนบ้าน ไปครับ อี พี นี้ ราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับ
ไปไหน อ้อไปไหนอะ
อะไรก็วันนี้ผมนอนเร็วเดี๋ยวนี้
โอ้แล้วแต่
เดี๋ยวแปดโมงผมมา
โอ้มึงจะไปไหนอีก
ผมง่วง ผมไปนอน
เออฝันดีน้องฝันดีฝันดี
ฝันดีครับเฮียเจอครับแปดโมงผมมาหา
อืมอืมอืม
โอเคโอเคครับเจอครับ